อ่ะเพื่อนๆสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อน FC โรงสีเคลื่อนที่นะครับ สวัสดี พี่น้องโรงสีข้าวทุก ๆ ท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมโรงสีข้าวเคลื่อนที่อีกตัวหนึ่งที่บ้านนะ ที่วันนี้เราจะใช้โรงสีที่เขาใช้เกียร์สามทางเนี่ยนะครับ คือไม่ต้องตัดเพลาแบบของเรานะเพื่อนๆนี่คือไม่ต้องตัดเพลาแบบของเราอะ่ะ คือเขาใช้เกียร์ตัดวิ่งตัดสีเลยนะนี่ตรงนี้เดี๋ยวนี่เกียร์ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะดึงสลักตัดวิ่งตัดสีนะครับ คือไม่ต้องมามุด <laughs> มาก้มแบบของเรานะไม่ต้องมาตอกปกปกปกแบบของเรานะครับ เพื่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาสีกันอย่างไรนะครับนี่สีขนาด3 ตันนะครับ ตัวนี้3 ตันต่อ8 ชั่วโมงนะเพื่อนๆวันนึงเนี่ยได้3 ตันแน่ๆแล้วอาจจะได้4 ตันด้วยนะครับเพื่อนนะก็เดี๋ยวพามาดูกัน แล้วก็การตั้งโรงสีก็มีระดับสูงต่ำเรียบๆนะครับ เหมือนกันนะครับทฤษฎีเดียวกัน วันนี้เราอยู่กันที่เนินมะปรางนะเพื่อนอยู่บ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กเนินมะปรางอ่ะก็บ่ายๆอากาศเย็นๆแล้วนะช่วงนี้ พอกหินแล้วอันนี้พอกหินไปเมื่อที่แล้วนะฮะพอกหิน24นะครับตัวนี้จะเป็นหิน24 2หินนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ก็กระทัดรัดพอสีแบบไม่ต้องขัดมาก แต่เน้นหมดกากนะครับ หัวกระเทาะ8x9นะครับเพื่อนเครื่อง100แรง เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ เครื่องพ่อรุ่นอะไรนะ 4 CB 4BB เครื่อง 4BB นะครับนี่เครื่องอันนี้เครื่องเป็นเครื่องชักยาวนะครับ ลูกสูบชักยาว ประหยัดน้ำมันนะครับ แรงดีคือเครื่องตัวนี้ไม่ต้องเร่งมากนะกำลังมันดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังรอบจัดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้อีกทีนึง เดี๋ยวจะปรับพวกรถมูลงมูเล่ลงมูเล่รอบสีนะครับ เดี๋ยวก็ช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะปรับรอบต่างๆ ลงให้มันเข้ากัน
ขอโรงทานไปทำบุญนู่นเนาะ ขอโรงทานก็เลยพากันไป
อันนี้จะเป็นโฉมเก่าเลยนะครับเพื่อนๆเสากระเพาะอะไรยังไม่พัฒนาเลยนะ โฉมเก่า รถคันนี้ประมาณ30 ปีได้แล้วนะครับเพื่อน อยู่กับพ่อก็20 กว่าปีแล้วนะแล้วก็พ่อไปซื้อมือสองมานะครับ อยู่กับพ่อ21 ปีครับแล้วก็ อยู่กับเจ้าของเก่าก็ไม่รู้กี่ปีเนาะ นี่ไปดูเขาสับเกียร์กัน เพื่อน อันนี้ก็จะเป็นคันโยกเกียร์นะครับที่เราทำคลิปไว้คราวที่แล้วนะเพื่อนนะ นี่ภาวนากระพือดีจังเลยนะเครื่องเขา แต่ความจริงไม่ต้องเร่งถึงขนาดนี้ก็ได้เนี่ย แต่นี่เหมือนเครื่องมันจะเร่งไป ไม่ต้องไปเขาไม่ต้องไปสับเกียร์ข้างล่างอย่างเปล่า นี่ ตัดซิ่งกับตัดสีนะเพื่อนนะก็จะแยกกัน ตรงนี้ เอา มันเป็นโรงสีเรื่อยๆอ่ะ <laughs> เพื่อน มันเป็นโรงสีเรื่อยๆครับ โอ้โหปิดก็ไม่ได้ ดูเขากล้องข้าวนะ กล้องข้าว 50% นะครับกล้องข้าวครึ่งหนึ่ง อันนี้ลำจะเยอะนะ ถ้าเป็น กล้องข้าวแบบนี้นะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเป็นหินใหม่นะเพื่อนไม่มีปัญหาเลยนะ หินแบบพอกใหม่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น หินเก่าๆหน่อยก็มีปัญหาหน่อยนะกากไม่ค่อยหมดนะครับเพื่อน เดี๋ยวไปดูข้าวสารนะเพื่อนเดี๋ยวไปดูข้าวสารกัน โอ้ยข้าวสารสวยครับ ข้าวสารสวยเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นข้าวรวมนะเพื่อนนะ เป็นข้าวรวม เป็นข้าวสีรวมอ่ะแล้วก็มีไม่มีตะแกรงคัดอะไรมีแต่ตะแกรงกระแทะอย่างเงี้ย ตัวเดียว เรื่อยๆนะครับก็ไม่ใช่จะเร่งรีบนะโรงสีเครื่องนี้นะ ก็ไปตามกำลังคนด้วย <laughs> คนก็เข้าแล้วเนาะ คนงานก็ไม่ค่อยเอานะเมื่อพ่อผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นโรงสีพ่อผมนะ นี่ ร้อนๆเลยเพื่อนวันนี้ เดี๋ยวมาดูลำมันเพื่อนนะ ลำเข้า นี่เป็นลำยาก ก็หมดกากดีนะก็ตอนแรกคิดว่าไม่หมดกากนะก็เลย มาดูนะครับว่าหมดกากไหมมันก็ เข้ามันก็หนัก ดูลำละเอียดกันเพื่อน โอ้ยไหลดีอะ ลำไหลดี นี่เป็นลำรวมนะครับ เนี่ยถ้ากล้องเข้า เยอะนะเพื่อนไอ้กล้องเข้า 50% เนี่ยลำจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะเพื่อนนะก็จะมีเปลือกข้าวลงมา กับลำด้วยนะครับ แต่ลำอย่างเงี้ยนะเพื่อน แถวบ้านนิยมใช้กันนะครับใช้เลี้ยงแม่หมูนะเพื่อนนะ ก็ลำของเราเนี่ยนะเพื่อนๆก็มันก็จะมี เดี๋ยว ไปทางนี้ก่อน ลำของเราเนี่ยครับเพื่อนๆลำแบบบ้านเราเนี่ย มันก็จะมีแต่แม่หมูนะครับที่ใช้นะ เขาก็ไม่ใช่ละเอียดแป้งแบบโรงใหญ่นะครับ ถ้าจะหมูขุนก็ เขาก็จะไปซื้อโรงใหญ่เลยโรงเล็กเนี่ยของเราก็จะจุดบอดเลยเนี่ยว่า มัน ให้ทำสวยขนาดไหนเขาก็ยังว่าเป็นลำโรงเล็กนะเหมือนของผมให้ทำสวยขนาดไหนก็ ยังว่าเป็นลำโรงเล็กแต่ทุกวันนี้ผมก็พยายามจะขายแยกอธิบายลูกค้าเข้าใจนะครับเพื่อนนะว่า ลำโรงเล็กมันก็กล้องเข้าเยอะมันก็นวลมากกว่านะครับเพื่อนนะก็พยายามจะอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะครับลูกค้าบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ยังคิดว่าเป็นลำโรงเล็กอยู่คือลำโรงเล็กอะแถวบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยละเอียดเพื่อนมันก็มีใบลงมาด้วยนะก็เขาก็ยังจะเหมาไปอย่างนั้นมันก็ขายยากเหมือนกันนะเพื่อนนะ ก็ราคาเรื่องราคาเนี่ยมันก็ไม่แพงอ่ะเพื่อน มันเป็นลำที่ไม่แพง มันจะสู้โรงใหญ่เขาไม่ได้ให้ผมทำเนียนขนาดไหนมันก็สู้โรงใหญ่ไม่ได้นะผมก็ต้องมี ทำวิธีการเอา แกบอะไรลงไปนะครับกล้องเยอะแล้วเอาแกบลงไปด้วยนั่นแหละที่เราทำกันอยู่นะเพื่อนนะ ก็คลิปนี้ก็นี่ รถคันนี้นะครับเกียร์สามทางนี่ <laughs> ได้เห็นได้ใช้ได้เห็นกันวันนี้แหละก็สีข้าวดีสวย แต่รอบมันไม่ได้นะคันนี้นะรอบมันไม่ได้เดี๋ยวผมต้องปรับใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็ฝากกด Subscribe ช่องให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ก็คลิปพอกหิน เราก็ทำให้ 2-3 คลิปแล้วเพื่อนๆก็ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะ แล้วก็คลิปพอกหินผม ก็เป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนนะครับวันนี้โทร หลายๆคนก็โทรมาหาผมนะครับว่ามันก็เริ่มพอกละเริ่มพอกเป็นดูคลิปแล้วเริ่มพอกเป็นก็ดีใจนะครับสำหรับ วิดีโอของเรานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนานะครับ พัฒนาฝีมือของผู้ประกอบการโรงสีรายเล็กๆน้อยๆนะครับหรือผู้เริ่มทำโรงสี ให้ได้ทำกันเป็นนะครับมีความเข้าใจนะในกระบวนการสีข้าวก็ ถือว่าประสบความสำเร็จของเราละ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้ง พบกันใหม่คลิปต่อไปเพื่อนสวัสดีนะครับ